มาดูความเคลื่อนไหวกันก่อน ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมหัวหน้าพรรคและคณะ ลงพื้นที่หาเสียงให้ผู้สมัครที่กระบี่เขตหนึ่ง โดยมีแฟนคลับเดินทางมารอรับเป็นจำนวนมากครับท่านผู้ชมฮะนี่เมื่อเช้านี้เอง มาถึงตลาดก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านต่างกรูเข้าไปขอถ่ายภาพมอบช่อดอกไม้ บรรยากาศเป็นอย่างนี้
ยกตู้มาให้กำลังใจพี่น้องมาให้กำลังใจน้องเจมส์รักลุงตู่ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โยลุงตู่ของชาวกระบี่นะครับลุงตู่ของปวงชนชาวไทยครับพี่น้องครับ
ใจโยใจ ใจ ใจ
ขอครับให้ชาวเหนือคลองนะครับชาวกระบี่รู้นะครับ
อยาก
ว่าพลังเงียบมันดังแค่ไหนครับพี่น้องครับ
ว้าว
จังหวัดกระบี่
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ
เลือกลุงตู่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีขึ้นเวทีปราศัยนะ ใช่ไหมเป็นเวทีชั่วคราวหน้าตลาดเดี๋ยวคงประมาณนี้แหละมั้งท่านผู้ชมครับ นี่แปลว่าลงพื้นที่ต่อเนื่องเดี๋ยวจะไปที่เมืองกระบี่ รวมไทยสร้างชาติ ขณะเดียวกันท่านผู้ชม ผมต้องบอกต่อไป ในส่วนของพลังประชารัฐ
ค่ะ
บังเอิญอยู่ทางใต้เหมือนกันอยู่ต่ำลงไปหน่อยก็คือจังหวัดตรัง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านผู้ชมครับ แคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานนี้ลงพื้นที่จังหวัดตรัง ไปถึงก็ต้องไปหาพระก่อนใช่ไหมหมวย
ใช่ค่ะ
พระท่านก็นี่ไปกราบนมัสการพระ แล้วปรากฏว่าพระท่านแนะนำด้วยนะ วิธีการเดินให้ถูกต้องเนี่ยจะต้องลงน้ำหนักยังไงนี่เห็นว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
มีบรรยากาศไหมเล่า นี่
สอนวิธีการเดินให้แข็งแรงด้วย จะ
ใช่
ได้สนทนาธรรมกัน
เราสนทนาธรรมกัน
หน้าเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์
ก็ก็ทุกคนให้มาใช้สิทธิ์แล้วกันที่ลงลงทะเบียนไว้นะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ขณะที่ในเวลาต่อมา พลเอกประวิตรขึ้นเวทีปราศัยจังหวัดตรังเป็นเวทีใหญ่เลย ที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัด แน่นอน ขึ้นไปก็ประมาณว่าขอเสียงตามสไตล์ท่านพี่น้อย แล้วก็พูดถึงผลงานว่า ทำให้ราคาปาล์มเนี่ยพุ่งขึ้นโลละกว่าสิบสามบาท ตอนนี้ก็ สี่ถึงห้า บาท จะทำให้ราคามีความเสถียร ไฮไลท์ยังอยู่ตรงที่ว่าเสร็จจากการปราศัยระหว่างนั้น
อืม
หยิบเองเลย
ค่ะ
หยิบโทรศัพท์มือถือมาเซลฟี่บนเวที แล้วเลือกจังหวะที่ประชาชนคนมาฟังปราศัยกันมาหัวเราะ แล้วท่านก็บอก ผมจะจดจำเสียงหัวเราะของประชาชนเอาไว้ และผมได้เป็นรัฐบาลเนี่ยท่านจะหัวเราะหนักกว่านี้อีกนะ
ครับ ขอเสียงหน่อยครับ ผมอยากถ่ายรูปชาวจังหวัดตรังในเวลาที่มีความหัวเราะนะครับ ผมจะถ่ายเองเลยนะครับเพื่อว่าจะได้จำไว้ว่า ประชาชนชาวจังหวัด
อากรีดหน่อย อาลุงป้อมอยากเซลฟี่ด้วย เอาพี่น้องครับ กรีดให้ลุงป้อมอีกทีหนึ่ง ข้างหลังด้วย ข้างบนด้วย
เวลานี้พวกท่านหัวเราะนะครับผมจะจำไว้เลยครับว่าท่านหัวเราะขนาดนี้ได้ราคาปาล์มเท่านี้เมื่อว่าผมได้เป็นรัฐบาลแล้วท่านจะหัวเราะดังกว่านี้อีกนะครับ ดังนั้นผมขอเสียงหน่อยนะครับว่าผมจะ ร่วมมือกับพวกท่านได้ในเรื่องของความสามัคคีและความก้าวหน้าในเรื่องการข้ามข้ามความขัดแย้งและความยากจนนั้นได้ไหม ได้ไหม
นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
บางจังหวะมีคนขึ้นไปกราบด้วย
กราบเท้าเลย
บอกขอบคุณที่ทำบัตรประชารัฐ
ค่ะ
แล้วนี่จะให้เป็นเจ็ดร้อยแล้วให้เจ็ดร้อยให้นานเลยนะ
อืม
นี่ แต่ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหม อยากจะได้ดูรูปที่ท่านเซลฟี่ไหม
เออ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ทีมงานท่านส่งมาสักนิดหนึ่งสิ
ค่ะ
ในมือถือท่านน่ะ
อืม
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวไปดูอีกสองพรรคที่เคลื่อนไหวทั้งเพื่อไทยก้าวไกลและอีกหลายพรรคการเมือง ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ครู่เดียวครับ